สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Tech by True Digital Podcast UnleashPossibilitiesTogether
วันนี้เสนอตอนพิเศษ สรุป หก Bites จากรายการ TechABite Post-Covid Worktech Work from Home ชั่วคราวหรือยั่งยืน Tech by True Digital ตอนนี้เป็นตอนพิเศษที่เรานำสรุปประเด็นสำคัญจากรายการ TechABite Tech นิดๆ ขนาดพอดีคำจาก True Digital Group ที่จะนำคุณอัปเดตเทรนด์นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่น่าสนใจ ที่จะมาปลดล็อกทุกความเป็นไปได้ให้กับโลกใบนี้มาฝากกันค่ะ โดยรายการ TechABite เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ได้พูดคุยในหัวข้อ Post-Covid Worktech Work from Home ชั่วคราวหรือยั่งยืน ซึ่งได้จับประเด็นอนาคตรูปแบบการทำงานแบบ Work from Home ว่าจะคงสภาพการเป็นการขัดตาทัพ หรือกำลังจะกลายเป็นรูปแบบการทำงานแบบใหม่อย่างถาวร และได้ร่วมพูดคุยกับคุณนิก อรรถพล สินฉลอง Head of VWorld จาก True Digital Group ที่ได้แสดงทัศนะน่าสนใจเกี่ยวกับพัฒนาการของรูปแบบการทำงานแบบใหม่ แนวโน้มในอนาคต และโอกาสความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในการรับมือจากทั้งทางฝั่งผู้ประกอบการ และคนทำงานในโลกยุคหลังโควิด โดยสรุปออกมาเป็น หก Bites ขนาดพอดีคำได้ดังนี้ค่ะ ไบต์ที่หนึ่ง Business as usual ปกติใหม่ ปกติได้ ด้วยเครื่องมือพร้อมและแพลตฟอร์มรองรับ คง productivity ได้ไม่ต่างจากช่วงก่อนหน้าโรคระบาด ในช่วงต้นของการล็อกดาวน์หลายๆ องค์กรอาจต้องอาศัยการปรับตัวครั้งใหญ่ จากการถูกบังคับให้เข้าสู่รูปแบบการทำงานทางไกลเต็มตัว หรือ fully remote working อย่างกระทันหัน ซึ่งเป็นความท้าทายสำหรับแทบทุกภาคส่วนของหลายๆ องค์กรค่ะ ตั้งแต่ทีม เอช อาร์ ที่ต้องวางนโยบายการทำงานภายใต้สถานการณ์ใหม่ และทีม ไอ ที ที่ต้องแก้โจทย์การติดต่อสื่อสาร เพื่อการทำงานในระดับองค์กร ที่นอกจากปัจจัยเรื่องการเชื่อมต่อแล้ว ยังต้องคำนึงถึงปัจจัยด้านธุรกิจ เช่นความปลอดภัยของข้อมูลหรือ Data Security ในกรณีที่ใช้แพลตฟอร์มภายนอกในการทำงาน แต่ในขณะเดียวกันก็จะเห็นได้ว่าในบางองค์กรที่มีความพร้อมในด้านเครื่องมือและมีแพลตฟอร์มรองรับนั้น สามารถคงระดับประสิทธิภาพการทำงานหรือ productivity ได้ไม่ต่างจากช่วงก่อนหน้าโรคระบาด และสามารถคงความต่อเนื่องได้เป็นอย่างดี ไบต์ที่สอง ไม่จากไปแต่ไม่แทนที่ สาม รูปแบบการทำงานเกิดใหม่หลังยุคโควิด ในคำถามเรื่องความยั่งยืนของรูปแบบการทำงาน Work from Home นั้น คุณอรรถพลได้ให้ความเห็นค่ะว่า จากความคาดหวังเรื่องการกลับไปทำงานเต็มรูปแบบในช่วงแรกนั้น หลังผ่านมาเกือบหนึ่งปี เราได้เห็นภาพชัดขึ้นว่า การทำงานที่ออฟฟิศเต็มรูปแบบอาจไม่ได้ตอบโจทย์คนทำงานและองค์กรต่างๆอีกต่อไป โดยหลังจากนี้รูปแบบการทำงานจะถูกแบ่งออกมาเป็นหลักๆ สาม รูปแบบดังนี้ แบบที่หนึ่ง Fully Remote Working เหมาะสำหรับคนในภาคธุรกิจที่เอื้อต่อการทำงานนอกสถานที่ มีอุปกรณ์สื่อสารและสัญญาณอินเทอร์เน็ต สามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มรูปแบบจากที่ใดก็ได้ แบบที่สอง Traditional Workplace เหมาะกับภาคธุรกิจที่ต้องมีสถานที่ประกอบการ เช่นธุรกิจร้านอาหารที่ต้องกลับเข้าทำงานแบบเดิมอย่างเต็มรูปแบบ และแบบที่สาม คือ Hybrid Working คือรูปแบบการผสมผสาน โดยสามารถทำได้ในหลายรูปแบบ เช่นการทำ Fully Remote Working ในกลุ่มงานที่ไม่จำเป็นต้องเข้าสำนักงาน หรือการสลับเข้าทำงานในแต่ละทีมเป็นต้น ทั้งนี้การทำงานทั้งสามรูปแบบอาจไม่ใช่ทางออกที่สามารถทำได้ในทุกธุรกิจหรือทุกองค์กรนะคะ โดยปัจจัยเช่นธรรมชาติของธุรกิจ หรือลักษณะวัฒนธรรมการทำงานขององค์กร ก็เป็นส่วนสำคัญที่ต้องนำมาพิจารณาในการปรับใช้กับการทำงานรูปแบบต่างๆ โดยในด้านของผู้ประกอบการนั้น ควรทำความเข้าใจพนักงาน และวัฒนธรรมองค์กรของตนเองให้มากที่สุด เพื่อกำหนดนโยบายการทำงานที่เหมาะสมกับลักษณะการดำเนินงานของตัวเอง เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพการทำงานให้ดีที่สุดค่ะ ใบที่สาม ตอบโจทย์การเดินทาง จัดสรรเวลาทำงานยืดหยุ่น สำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ การทำงานแบบ Remote Working อาจเป็นคำตอบสำคัญให้กับช่วงเวลาการเดินทางที่เสียไปในแต่ละวัน รวมทั้งการเปิดโอกาสให้คนสามารถจัดสรรเวลาการทำงานได้ยืดหยุ่นขึ้น และในหลายกรณีช่วยสร้างเสริมประสิทธิภาพการทำงานในแต่ละวันได้เป็นอย่างดี ทางด้านผู้ประกอบการเองแม้ในหลายธุรกิจอาจมีความจำเป็นหรือมีวัฒนธรรมที่ต้องการการทำงานในสำนักงาน แต่รูปแบบการทำงานแบบ Remote Working ก็เข้ามามีส่วนช่วยในระดับองค์กร ที่อาจช่วยบรรเทาความท้าทายระหว่างช่วงโรคระบาด เช่นการลดภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพื้นที่สำนักงาน และค่าสาธารณูปโภคต่างๆ นอกจากนี้ด้วยรูปแบบการทำงานที่เปลี่ยนไป ยังเป็นโอกาสในการทบทวนสวัสดิการพนักงานที่สอดคล้องกับการทำงานในรูปแบบใหม่ เช่นค่าบริการอินเทอร์เน็ตหรือซิมการ์ดอีกด้วย นอกจากนี้รูปแบบการทำงานแบบ Remote Working ยังมีอีกหนึ่งผลลัพธ์ที่น่าสนใจและน่าจะส่งแรงกระเพื่อมสำคัญกับตลาดแรงงาน นั่นคือนัยยะด้านการกระจายขอบเขตภูมิลำเนาของพนักงาน เมื่อพนักงานสามารถทำงานจากที่ใดก็ได้บนโลก โดยไม่ยึดติดกับสถานที่ทำการของธุรกิจ นั่นหมายถึงโอกาสของพนักงานที่มีภูมิลำเนานอกเขตธุรกิจที่มีมากขึ้น รวมไปถึงความเป็นไปได้ในการทำงานข้ามประเทศ ซึ่งจะต่อยอดเป็นโจทย์สำหรับแต่ละองค์กร ในการกำหนดนโยบายการทำงานและการค้นหาพนักงานต่อไป ใบที่สี่ เมื่อ Work-Life Balance กลายเป็น Work-Life Integration ในขณะเดียวกันสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นที่พบได้ในหลายประเทศทั่วโลกจากการ Work from Home นั้น ได้แก่ความเหนื่อยล้าจากเส้นแบ่งชั่วโมงและพื้นที่ระหว่างการทำงานและชีวิตส่วนตัวที่ลดลง รวมไปถึงจำนวนการประชุมและการปฏิสัมพันธ์ต่อเพื่อนร่วมงานที่ลดลงเหลือเพียงระหว่างการประชุมที่ต้องใช้สมาธิในการพูดคุยอยู่ตลอดเวลา หรือที่เรียกว่า Zoom fatigue ก็กำลังกลายเป็นการท้าทายสำคัญในเรื่องการสร้าง Work-Life Balance ในรูปแบบใหม่ ซึ่งสำหรับคุณอรรถพลได้กล่าวถึง Work-Life Integration เมื่องานและการพักผ่อนอยู่รวมกันในที่เดียวกัน และให้คำแนะนำส่วนตัวที่น่าสนใจ เช่นการกำหนดเวลาส่วนตัวไว้ในชั่วโมงของแต่ละวัน เพื่อให้แน่ใจว่าเราได้มีช่วงเวลาในการดูแลตัวเองในทุกวันด้วยเช่นกัน ไบต์ที่ ห้า ทำงานคนละที่แต่ก็ยังเจอเพื่อนร่วมงาน ชิดแชทได้คล้ายเจอหน้าจริง จากปัญหา Zoom fatigue ที่เกิดจากจำนวนการประชุมที่เพิ่มขึ้น และปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานที่ลดลง ทำให้หลาย ๆ องค์กรเริ่มนำโซลูชันใหม่ ๆ เข้ามาช่วย เช่น Virtual Office Platform หรือแพลตฟอร์มสำนักงานเสมือนจริง ที่สามารถให้พนักงานสร้างอวตารและตกแต่งบรรยากาศสำนักงานได้เหมือนสถานที่จริง สามารถมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานนอกเหนือเวลาการประชุมได้ คล้ายการเจอหน้ากันจริง ช่วยสร้าง Employee Engagement และเสริม Productivity ระหว่างวันได้ โดยมีตัวอย่างสตาร์ทอัพเช่น Gather Town เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่กำลังมีชื่อเสียงในประเทศไทย ไบต์ที่ หก มุ่งสู่ Metaverse สร้างประสบการณ์เสมือนจริง ต่อยอดธุรกิจให้อยู่ในพื้นที่ทำงานรูปแบบใหม่ ลักษณะของแพลตฟอร์มเสมือนจริงนี้ แม้จะมีหลักพื้นฐานอยู่ที่การ Gamification รูปแบบการทำงานให้น่าดึงดูดใจแล้ว ยังเริ่มขยับขยายไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Metaverse เช่น Facebook Horizon โดยการสร้างประสบการณ์เสมือนจริงนี้กำลังต่อยอดโอกาสใหม่ๆ ที่น่าสนใจของหลายภาคธุรกิจ ตั้งแต่ธุรกิจกลุ่มมีเดีย เช่นสื่อโฆษณาต่างๆ ที่อาจสามารถเข้ามาอยู่ในพื้นที่เสมือนจริงในรูปแบบที่อิสระมากขึ้น กลุ่มธุรกิจบริการส่งอาหาร ที่อาจสามารถผูกติดกับพื้นที่ส่วน pantry ในออฟฟิศเหมือนจริง ที่ให้พนักงานสามารถเดินมาสั่งอาหารได้ ไปจนถึงคริปโตเคอเรนซีและ เอ็น เอฟ ที ที่สามารถเข้ามามีพื้นที่ในโลกเสมือนนี้ได้เช่นกัน โดยในไทยเองก็เริ่มเห็นหลายองค์กรที่นำแนวคิด Virtual Reality หรือ Metaverse เข้ามาในรูปแบบต่างๆ เช่นพื้นที่สำนักงาน e-commerce และสื่อบันเทิงต่างๆ สามารถติดตามสรุปประเด็นสำคัญจากรายการ TechABite ในครั้งต่อๆไปได้ที่นี่ Tech by True Digital ค่ะ
พบกับ Tech by True Digital Podcast UnleashPossibilitiesTogether ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ